สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญยืนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญยืนหลังพระนามาภิไธยย่อสิรินธรนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2520 นะครับ สองเหรียญนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ไปดูเหรียญกันเลยครับ ด้านหน้านะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ดูเหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังสิรินธรนะครับ อันดับแรกก็ดูนิ้วมือหลวงปู่นะครับ ข้างที่จับไม้เท้านะครับ จะมีนิ้วชี้ยื่นออกมานะครับ ตะขอไม้เท้าครับ นิ้วเท้าหลวงปู่นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เหมือนพิมพ์ใหญ่เป๊ะเลยนะครับ แต่ขนาดจะเล็กลงมาแค่นั้นเลยครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ถ้าหากพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ดูนิ้วมือหลวงปู่นะครับ ตะขอไม้เท้าครับ นิ้วเท้าหลวงปู่ครับ ด้านหลังนะครับ ขอบตัดนะครับ ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ รายละเอียดก็เหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ